ครับ สวัสดีครับ เอ่อ ข้อควรปฏิบัติในเทศกาลกินเจ กินอย่างไรให้ได้บุญนะครับ ซึ่งเทศกาลกินเจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ตรงกับวันที่ หกถึงสิบสี่ ตุลาคม พูดถึงเทศกาลกินเจนั้น คำว่าเจนั้นก็จะหมายถึงอุโบสถหรือการรักษาศีลแปด ตามพุทธนิกายมหายาน ยึดเอาวันทางจันทรคติของจีน รวมระยะเวลา เก้า วัน ตั้งแต่ขึ้นขึ้นหนึ่งค่ำถึงขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้า เป็นความเชื่อของพุทธศาสนานิกายมหายาน และลัทธิเต๋าในประเทศจีน ที่มีจุดประสงค์เพื่อถวายสักการะพระราชาธิราชทั้งเก้าพระองค์ โดยการละเว้นของคาว อาหารที่มีกลิ่นฉุนซึ่งทำให้ธาตุต่างๆในร่างกายแปรปรวน อาหารรสจัดทั้งเค็มจัด เผ็ดจัด เปรี้ยวจัด แล้วก็ละเว้นจากการเบียดเบียนผู้อื่น และชีวิตสัตว์ ไม่ฆ่าและทานเนื้อสัตว์ ถือเป็นการทำบุญและรักษาศีลแปด มีความบริสุทธิ์สะอาดทั้งกาย วาจา และก็ใจ ทีนี้ก็มาถึงคำถามที่ว่า ทำไมต้องกินเจ ก็คือเป็นการกินเพื่อสุขภาพ อาหารเจนั้นเป็นอาหารชีวจิต เมื่อกินติดต่อกันจะทำให้ร่างกายเกิดการปรับตัวให้อยู่ในภาวะสมดุล สามารถขับพิษและของเสียต่างๆออกจากร่างกายได้ และปรับระบบต่างๆในร่างกายให้มีเสถียรภาพ ทำให้อายุยืนยาว ผิวพรรณสดชื่นผ่องใสขึ้น กินด้วยจิตเมตตา การกินเจเป็นการละเว้นอาหารที่ประกอบด้วยเลือดเนื้อของสัตว์ และการกินเจก็คือการให้คนดำรงตนรักษาศีลแปด ประพฤติตนให้อยู่ในศีลธรรมอันดีงาม งดเว้นของเสพติด และอบายมุขทุกชนิด มีความบริสุทธิ์สะอาดทั้งกาย วาจา และใจ ทีนี้พูดกันต่อว่าการกินเจเนี่ยควรจะงดอะไรได้บ้าง อันดับแรกก็คืองดเนื้อสัตว์ทุกประเภท การกินเจนั้นควรงดเนื้อสัตว์ทุกประเภท รวมถึงไข่ทุกชนิด สัตว์บางชนิดอย่างหอย ปลาหมึก ปลาเล็ก หรือสัตว์ไม่มีไม่มีเลือด ด้านศาสนานั้นเชื่อกันว่าการงดเนื้อสัตว์นั้นเป็นการไม่เบียดเบียน ตัดเวรกรรมที่ผูกพัน สิ่งไม่ดีจะถูกขับออกไป ด้านของสุขภาพร่างกายนั้น เป็นการขับสารพิษที่ตกค้างอยู่ในร่างกาย ร่างกายเบาไม่อึดอัด ช่วยให้ร่างกายทำงานได้ปกติสุข ปราศจากโรค อย่างที่สองที่ควรงดก็คืองดอาหารรสจัด อาหารรสจัดทั้งอาหารเผ็ด หวานจัด เปรี้ยวจัด เค็มจัด รวมถึงการปรุงรสอาหารด้วยน้ำปลา เพื่อไม่ให้กระตุ้นความอยากอาหาร และการกินอาหารรสจัดยังส่งผลเสียต่อร่างกาย การถือศีลกินเจนั้นควรได้รับอาหาร อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่างที่สามงดอย่างที่สามก็คืองดผัก หรือเครื่องเทศที่มีกลิ่นแรง เช่น กระเทียม หัวหอม ต้นหอม หลักเกียว ก็คือกระเทียมโทนจีนนั่นแหละ กุยช่ายใบยาสูบ และผักที่มีรสหนัก กลิ่นเหม็นคาวรุนแรง ไม่ควรที่จะทานระหว่างช่วงกินเจ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่ออารมณ์ความรู้สึกของผู้กิน ทำให้จิตใจรุ่มรุ่มร้อนหงุดหงิดง่าย และกระตุ้นการผลิตฮอร์โมนเพศ ทำลายพลังธาตุทั้งห้าในร่างกาย เป็นเหตุให้อวัยวะหลักสำคัญ ภายในร่างภายในทั้งห้าทำงานไม่ปกติ ทั้งหัวใจ ตับม้าม ไต แล้วก็ปอด อืม สิ่งที่ควรงดอย่างที่สี่ก็คือ งดผลิตภัณฑ์จากสัตว์ งดเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของเนยของนมสดและนมข้น เนยชีสน้ำผึ้งโยเกิร์ต น้ำมันที่มาจากสัตว์ เพราะถือว่าเป็นของสดและของคาว ให้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากธัญพืช เช่น น้ำมัน ถั่วเหลือง น้ำนมข้าวโพด น้ำนมงาเป็นต้น สิ่งที่ควรงดอย่างที่ห้าก็คืองดดื่มสุราและของมึนเมาทุกชนิด ตลอด เก้า วันในการรักษาศีลกินเจ ควรงดดื่มสุราและของมึนเมา การสูบบุหรี่ทุกชนิดนั้นถือเป็นการรักษาศีลแปด ชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ อย่างที่เก้าก็คือ งดคอลลาเจน แล้วก็อาหารเสริมจากสัตว์ งดคอลลาเจนหรือขนมที่ที่ผสมเจลาติน เพราะส่วนใหญ่นั้นทำมาจากคอลลาเจนในหนังและกระดูกสัตว์ คอลลาเจนจากปลา ถือว่าสิ่งเหล่านี้มีส่วนผสมของสัตว์จึงไม่จัดเป็นอาหารเจ แต่สามารถเลือกทานวิตามินซีที่สกัดมาจากพืชล้วนได้นะครับ สิ่งที่ควรงดอย่างที่หกก็คือ งดการมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งเป็นการกระทำจิตใจและร่างกายให้บริสุทธิ์ผ่องใสตลอด เก้า วันของการรักษาศีล ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการกินเจเนี่ย กินอะไรได้บ้าง ก็จะมีอย่างแรกก็คืออาหารจากธัญพืชและตัวต่างๆ เมล็ดเจีย เมล็ดทานตะวัน เต้าหู้ขาวนมถั่วเหลือง โปรตีนเกษตรที่ทำมาจากถั่วเหลือง หมี่กึ่ง ก้อนแป้งที่นิยมนำมาทำเลียนแบบเนื้อสัตว์ สามารถเลือกรับประทานธัญพืชต่างๆ ทดแทนเนื้อสัตว์ ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีและย่อยง่ายอีกด้วย อย่างที่สองก็คือผักและผลไม้ทุกชนิด ยกเว้นผักที่มีกลิ่นแรง แต่ทุเรียนนั้นสามารถกินได้เพราะเป็นผลไม้ มาถึงข้อที่สี่กันบ้าง ข้อที่สาม ข้าวและเส้นต่างๆ ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ เส้นหมี่เส้นบุก วุ้นเส้น แล้วก็เส้นแก้ว พวกผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากธัญพืช แต่งดกินเส้นบะหมี่ไข่ อย่างที่สี่ก็คือเครื่องปรุงเจ อย่างซอสเห็ดหอม ซีอิ๊วขาว เกลือพริกไทย ผงชูรสที่ทำมาจากมันสำปะหลังและกากน้ำตาลจากอ้อย รวมไปถึงผงชูรสเจยี่ห้อต่างๆ อย่างที่ห้านะครับ กาแฟช็อกโกแลต ชา กินเจสามารถดื่มกาแฟดำๆ ดาร์กช็อกโกแลต ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำอัดลม น้ำผลไม้คั้นสด เครื่องดื่มชูกำลัง หมากฝรั่ง มีแต่แต่เครื่องดื่มทุกชนิดนั้นต้องงดใส่นมวัว นมข้น ครีมเทียมทุกชนิด และผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ทำมาจากนมวัว หอยนางรมนั้นก็กินได้นะครับ ซึ่งสามารถนำมาทำเป็นอาหารเจได้ หรือเลือกใช้ซอสหอยนางรมในการปรุงรสอาหารเจ ทีนี้มาถึงหัวข้อสุดท้ายก็คือคำถามที่ว่ากินอย่างไร กินเจอย่างไรให้สุขภาพดี มีอยู่ห้าคำแนะนำครับ อย่างที่หนึ่งก็คือกินอาหารให้ครบห้าหมู่ทุกมื้อในทุกๆวัน สามารถทดแทนด้วยโปรตีนจากพืช เช่นเต้าหู้ โปรตีนเกษตร พืชตระกูลถั่ว เห็ด แล้วก็นมถั่วเหลือง มาถึงอย่างที่สองกันบ้าง ล้างผักและผลไม้ให้สะอาดด้วยน้ำเปล่าหรือน้ำส้มสายชูนาน สิบห้า นาที ควรระวังสารตกค้างจากยาฆ่าแมลงในผักและผลไม้ เลือกซื้อผักผลไม้สดที่ได้มาตรฐาน และมีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่าผักผลไม้ดอง อย่างที่สามก็คือ เลือกกินของนึ่ง ต้ม ตุ๋น ย่าง งดของทอดและผักเพื่อลดไขมันให้น้อยลง อย่างที่สี่ ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ เพื่อช่วยลดสารเคมีตกค้างและยาฆ่าแมลง ปรับสมดุล ปรับสมดุลในร่างกายและแทนความอยากกินน้ำอัดลมได้ ห้า ก็คือการเลือกทานข้าวกล้องที่มีวิตามิน แร่ธาตุและโปรตีนเยอะกว่าในข้าวขาว ซึ่งจะทำให้ได้รับประโยชน์และสารอาหารมากกว่า นั่นก็คือเรื่องของข้อควรปฏิบัติในเทศกาลกินเจนะครับอ๋อพอมาเจอโปสเตอร์ที่อยู่ในห้องทำงานของเอ่อคุณผู้ชายเขาก็บอกว่าเออแล้วกินเจเนี่ยควรงดอะไรได้บ้าง มีห้าอย่างที่นำมาแนะนำมาแบบแบบสั้นๆกระชับกระชับตรงนี้ก็คือหนึ่งงดเนื้อสัตว์ทุกประเภท สอง งดอาหารรสจัด อย่างที่สามก็คืองดเครื่องเทศ ผักที่มีกลิ่นแรง อย่างที่สี่คืองดผลิตภัณฑ์จากสัตว์ พวกนมต่างๆ และห้า งดดื่มสุราและของมึนเมาทุกชนิด